สวัสดียามแลงครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองหลวงพระบางครับ ถนนด้านข้างพระราชวังเก่าหอพระบาง ด้านหน้าผมด้านขวามือก็จะเป็นตึกโรงแรมที่พักเกสต์เฮาส์ แล้วก็ร้านนวด ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีร้านอาหารไว้คอยบริการ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดอยู่ศูนย์กลางบ่อนท่องเที่ยวในตัวเมืองหลวงพระบาง สามารถย่างเที่ยววัดภูสี ตลาดเช้า ตลาดมืด แล้วก็สามารถย่างไปชมวิวแม่น้ำโขงที่เมืองหลวงพระบาง โดยเฉพาะตอนแลงๆ นักท่องเที่ยวจะพากันนั่งเรือสำราญล่องโขงชมบรรยากาศสองฝั่งโขงระหว่างเมืองจอมเพชร แล้วก็เมืองหลวงพระบาง แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งชิลบรรยากาศวิวงามๆกับธรรมชาติตอนแลงๆที่ริมโขงหลวงพระบางครับพี่น้อง แม่น้ำโขงที่หลวงพระบางครับ กับเรือสำราญพานักท่องเที่ยวชมวิวบรรยากาศสองฝั่งโขง เมืองหลวงพระบาง แล้วก็เมืองจอมเพชรครับ สวยงามหลายพี่น้อง บรรยากาศขนาดยามแลง เลาะเที่ยวชมธรรมชาติวิถีชาวลาวที่เมืองมรดกโลก ประเทศลาวพี่น้อง คักขนาดบรรยากาศนะ สวยงามแฮงพี่น้อง วิวโคตรงามเลย แสงสุดท้าย สองฝั่งโขงหลวงพระบางกับเมืองจอมเพชรพี่น้อง
ปล่อยวางแล้ว
คักหลายบรรยากาศ
เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่ง โยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง ความทุกข์ทุกสิ่ง โยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง ดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์